วันนี้เราจะไปตะลุยเยาวราชกัน DDEAR Channel
ร้านแรกคือร้านอะไรคะ
บะหมี่มังกรขาว
ก่อนจะกินเราก็ปรุงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
เออไม่ถ่ายอ่ะ
insert insert
insert ไปไม่ถ่าย insert
เขาใส่จิ๊กโฉ่วด้วยวะอยากรู้เมื่อกี้
น่ากินไหม เพื่อนน่ากินไหมคะเพื่อน
ดังง่ายกว่า
ๆอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
เขาปรุงหวานแล้วว่ะ
อืม
เออ
วะ เฮ้ยแต่เขาชอบกินมันอ่ะ
หอมใช่ปะ อืมอร่อยหมูแดงอร่อยมาก
อืม
เอาช้อนไหม
อยากกินน้ำซุปอ่ะ ร้อนแน่เลย
อร่อยอ่ะ แต่มันแพงไปหน่อยนะร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบอ่ะ เดี๋ยวขอป้อนนี่เขาให้นี้เลยว้าว เป็นไง อร่อยไหม อ่ะไม่กินพิซซ่าเลย
ทุกคนโดยรวมก็คืออร่อยเลยบะหมี่เอยหมูแดงเอยปูหรือว่าเกี๊ยวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออคืออร่อยเลยกินก็คือเข้ากันมากๆ
ร้อนนะ
ไปค่ะทุกคนไปร้านต่อไปกันดีกว่า
วัด
ร้านก็จะต้องอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน
พูดเลยหน่อยสิ
ฮัลโหล
ร้านที่สองนะคะก็มากินก๋วยจั๊บกันค่ะทุกคนอันนี้ก็สั่งไปแล้วนะคะก็กำลังนั่งรออยู่
อันนี้ได้สั่งเป็นอะไรไปคะ
เกาเหลาเอ้ยไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
ทานกันเสร็จแล้วนะคะก็จะไปหาน้ำหวานกินกันค่ะ
คนเลยไหม เออมันก็เดินลง
กินอะไรอ่ะ
บะหมี่แห้งบะหมี่แห้ง
ก็ไม่หลุดพ้นนะคะ จากก๋วยเตี๋ยวสักทีค่ะทุกคนก็คือมากินบะหมี่แห้งกันอีกแล้วนะคะ อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็คือสั่งขนมจีบไปด้วย
อันนี้เขาเรียก insert นะ อันนี้เรียก insert
เนี่ย
นี่เราสุดหล่อ
อีกที
หล่อ ยี่
หมายถึงว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่เขาชอบน้ำซุปแบบเนี้ยน้ำซุปแบบเชงเชงอ่ะ
เท่าไหร่นะ
หกสิบเก้าบาท กินเส้นด้วยแหละ
น้ำซุปอร่อย
รู้แล้วเอากินเส้นด้วย น้ำซุปแบบกินคล่องมากอ่ะ แต่ร้านแรกอร่อยกว่าสำหรับเขา แต่น้ำซุปไม่อร่อยเท่า น้ำซุปร้านนี้คือแบบเบสอะเบสอะ ให้เธอ แล้วขนมจีบเราอะ
อืม ใช่มันอยู่แล้วปะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ อ้าวสามลูกว้าว
ร้านต่อไปนะคะ ไม่ใช่หมึกอย่างเดียวนะคะทุกคนแต่มันคือหมึก คือเยอะมากๆทุกคนอันนี้ก็คือเดียสั่งไปหนึ่งไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันน่ากินแค่ไหน
ร้อน
ไม่ร้อนเลย
มาต่อกันที่ร้านไอติมนะคะ ทุกคนมาดับเผ็ดกันหน่อยเพราะว่าน้ำจิ้มคือเผ็ดมาก ปิดท้ายด้วยรูปที่เยาวราชนะคะ ทุกคนแล้วเจอกัน อี พี ใหม่นะ